กรมส่งเสริมการเกษตรเปิดตัวกิจกรรมเกษตรตำบลคนปลูกคน เผยโฉมสิบเกษตรตำบลต้นแบบจากทั่วประเทศ ร่วมเฟ้นหาสุดยอดเกษตรตำบลต้นแบบ ผ่านมุมมองการทำงานส่งเสริม และถ่ายทอดความรู้สู่เกษตรกรในพื้นที่จริง
นอตรงปากทางนี่เหรอ
โอ้แตงมีแต่ลูกสวยๆด้วยนี่
เป็นกำลังใจให้กับพวกเขาเหล่านี้ โดยกดไลค์ กดแชร์ สุดยอดเกษตรตำบลต้นแบบจะเป็นใคร รู้ผลพร้อมกัน ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้
เรามีความรู้สึกว่าการที่เราได้ทำเพื่อเขาแล้วทำให้เขามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเขายิ้มได้เขามีความสุขกับการทำอาชีพ การเกษตรทำให้เขาภาคภูมิใจความสำเร็จของเขาก็คือความสำเร็จของเราความสุขของเขาก็คือความสำเร็จของเราค่ะ นภสร เชี่ยวชูกุล เค ที สาม ค่ะนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการสำนักงานเกษตรอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรค่ะ การเป็นเกษตรตำบลของยุ้ยนะคะก็คือเกิดจากความตั้งใจตั้งแต่แรกเลยค่ะเพราะว่าพ่อแม่ของเรานะคะก็คือทำการเกษตรอำเภอหลังสวนเป็นอำเภอที่เป็นเมืองผลไม้ค่ะโดดเด่นในเรื่องของราชาผลไม้และก็ราชินีผลไม้ก็คือทุเรียนและมังคุดซึ่งเป็นพืชหลักที่สำคัญของพื้นที่ของอำเภอหลังสวน ตำบลหาดยายเนี่ยค่ะก็จะมี สิบสาม หมู่บ้าน ปัญหาส่วนหนึ่งของเกษตรกรตำบลหาดยายนะคะก็คือการทำการเกษตรโดยเป็นพื้นที่ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ค่ะดังนั้นการที่เขาจะได้รับสิทธิ์อย่างเช่นในเรื่องของการขอมาตรฐานหรือว่าการรวมกลุ่มหรือว่าการทำอะไรก็ตามเนี่ยค่ะก็จะค่อนข้างลำบากอย่างเช่นการขึ้นทะเบียนเกษตรกรอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำได้ยากเพราะว่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องเข้าไปในพื้นที่นะคะเข้าไป หาผู้นำชุมชนไป ไปวาดแปลงชี้จุดให้ชัดเจนว่าของใครอยู่ตรงไหนของใครปลูกอะไรนะคะอันนี้ก็เป็นอุปสรรคในการทำงานแต่สุดท้ายด้วยความร่วมมือของเกษตรกรในพื้นที่เราก็สามารถที่จะขึ้นทะเบียนได้ ค่ะยุ้ยจะเน้นเข้าถึงค่ะในตำบลไม่ว่าอยู่ตรงไหนไม่ว่ายากลำบากขนาดไหนแต่เราก็มีรถนะคะใช้รถส่วนตัวนะคะเดินทางรถคันสีขาวแต่ไม่เคยขาวเราก็ไปทุกที่ค่ะเราไปเรียนรู้ว่าตรงไหนมีอะไรนะคะเพื่อที่เราจะได้เข้าใจว่าเขาอยู่กันยังไงนะคะแล้วก็นำปัญหาหรือว่าสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยค่ะกลับมามาทำการบ้านว่าเราจะสามารถทำอะไรเพื่อพื้นที่ของเราได้บ้างค่ะ ในเรื่องของการจัดการสินค้าเกษตรในพื้นที่นะคะ อย่างเช่นมังคุดนะคะ ซึ่งเป็นราชินีของไม้ผลนะคะ ในเรื่องของการสร้างเครือข่ายค่ะ การสร้างเครือข่ายวิสาหกิจชุมชน เป็นเครือข่ายกลุ่มมังคุดคุณภาพนะคะ ของอำเภอหลังสวนและของจังหวัดชุมพร โดยท่ามะพร้าวโมเดล หรือโมเดลในการผลิตมังคุดคุณภาพ และจำหน่ายในรูปแบบการประมูลนะคะ ซึ่งทำให้เกษตรกรที่มีการรวมกลุ่มนะคะ สามารถผลิตมังคุดที่มีคุณภาพเพื่อไปจำหน่ายได้ ทำให้ราคาผลผลิตที่เกษตรกรได้รับเนี่ยค่ะ จะสูงกว่าท้องตลาดทั่วไปประมาณ หนึ่งถึงสอง เท่าตัว ทำให้เกษตรกรนะคะ ก็มีรายได้เพิ่มขึ้น เมื่อถึงเวลาประมาณ ห้านาฬิกานะคะ ห้าโมงเย็น ก็จะมีผู้ประกอบการนะคะ เขาก็มาดูผลผลิตมังคุดนะคะ ว่ามีปริมาณประมาณเท่าไหร่ได้นะคะ ของแต่ละกลุ่ม และเขาก็จะยื่นราคานะคะ ว่าแต่ละเบอร์แต่ละเกรดเนี่ยค่ะ จะให้ราคากี่บาท เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ กลุ่มเครือข่ายของอำเภอหลังสวนนะคะ ก็ตอนนี้ก็มีประมาณ สิบ กลุ่ม ก็จะเริ่มเปิดซองประมูลนะคะ ก็จะเปิดซองพร้อมกัน ผู้ประกอบการนะคะ ที่ยื่นราคาแต่ละเกรดสูงสุดก็จะได้ผลผลิตมังคุดในเกรดนั้นๆไปค่ะ พืชผลนะคะ ทั้งทุเรียนและมังคุดนะคะ ก็จะเป็นแหล่งที่มีล้งหรือว่าผู้ประกอบการที่เป็นผู้ส่งออกนะคะ จะมาตั้งโรงงานอยู่ในพื้นที่นะคะ เพื่อที่จะรองรับผลผลิตของเกษตรกรและนำไปส่งออกไปยังต่างประเทศ โดยเป็นแหล่งรวบรวมนะคะ ทั้งภาคใต้นะคะ ก็จะมารวมอยู่ที่อำเภอหลังสวน ซึ่งเกษตรกรของอำเภอหลังสวนเองนะคะ อย่างเช่นทุเรียนนะคะ ก็จะเป็นการผลิตเพื่อเน้นที่จะส่งออกจะเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ดังนั้นการส่งออกนะคะ แน่นอนก็คือในเรื่องของมาตรฐานที่จะต้องทำให้ได้อย่างน้อยก็คือ จี เอ พี นะคะ ในเรื่องของโรคแมลงนะคะ ขนาด น้ำหนักต่างๆนะคะ ก็คือจะต้องให้เป็นมาตรฐานเพื่อที่จะส่งออกไปยังต่างประเทศได้เรานะคะ เป็นเกษตรตำบล แล้วเราได้ทำเพื่อเกษตรกรของเราทำให้เขา ประสบความสำเร็จนะคะ โดยการที่เราใช้ความรู้ความสามารถของเราเข้าไปสนับสนุน เข้าไปส่งเสริม เข้าไปร่วมดำเนินกิจกรรม ไปขับเคลื่อนงานทางด้านการเกษตร รอยยิ้มของเขาก็คือความสุขของเรานะคะ ความสำเร็จของเขาก็คือความสุขของเรา และเป็นความภาคภูมิใจของเราค่ะ ยุ้ย เค ที สาม นภสรเชี่ยวชูกุล ร่วมกันโหวต กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เกษตรตำบลคนนี้ด้วยนะคะ เค ที สาม ค่ะ
คนปลูกคน